สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไรเอ่ยในการทำงานนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โอ้ คนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้หน้าที่การงานหว่านพืชไปแล้วจะมีผลไหมเอ่ย คนที่ทำงานเกี่ยวกับของตัวเองบริษัททุกคนนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทนักธุรกิจนะคะ รับเหมาก่อสร้างทำธุรกิจตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่คุณทำไว้ในหน้าที่การงานคุณหว่านพืชไว้แล้ว แต่ช่วงนี้อาจจะมีการชั่งน้ำหนักให้เที่ยงตรงสักนิดนึง คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนจากเจ้านาย หรือว่าการรับเหมาที่คุณทำนี้มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์นะคะ มีความเอาใจใส่ให้ ออบอุ้มอารีนะคะ มีคนรักและคอยช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ ในช่วงนี้คุณจะผ่านอุปสรรคได้ทั้งปวงเลยนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณจะสำเร็จนะคะ คนที่ทำงานบริษัทนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณมีการหนักอึ้งอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่งานของคุณก็จะผ่านไปได้ เพราะว่าคุณได้โปรย ปลูกผลประโยชน์เอาไว้แล้วนะคะ งานของคุณจะเกิดผลนะคะ ที่คุณได้โปรยผลประโยชน์เอาไว้ อาจจะมีการชั่งน้ำหนักให้เที่ยงตรงสักนิดนึง แต่คนรอบข้างรักนะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เพื่อนร่วมทีมค่ะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ผ่านไปได้เลยนะคะ สบายๆนะคะข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ในช่วงนี้ผลงานคุณก็จะดีนะคะ แต่เจ้านายมีการชั่งน้ำหนักกับการทำงานของคุณอยู่ เพราะว่าคุณมีผลงานอยู่แล้วนะคะ คนรอบข้างให้ความช่วยเหลือดี ให้ความเอาใจใส่ดีและรักใคร่ดีนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ ผลงานคุณจะเกิดนะคะ ในช่วงนี้คนที่ทำงานค้าขายนะคะ ในช่วงนี้ค้าขายของคุณกำลังจะเกิดผลนะคะ คนรอบข้างรักค่ะ ลูกค้าติดใจในฝีมือที่ทำหรือว่าการค้าขายของคุณการพูดจาของคุณนะคะ ลูกค้ากำลังจะติดนะคะ ขอให้คุณชั่งน้ำหนัก การค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจให้ดีกว่านี้สักนิดนึงนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ การค้าขายจะผ่านไปได้ทุกอย่างเลยนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรเอ่ยในช่วงนี้ การเงินทำธุรกิจตัวเอง โอ้การเงินของคุณนะคะ ในช่วงนี้ จะเป็นอย่างไร โอ้การเงินของคุณนะคะ ในช่วงนี้การเงินจะมีการแบบช่วยกันประคับประคองกันไปสักนิดหนึ่งนะคะ สักจะทำไม่แน่นอนค่ะ อาจจะดีขึ้นนะคะ ภายในภายหลังนะคะ ที่คุณหว่านพืชเอาไว้นั้นผลตอบแทนจะได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมี การติดต่อเรื่องเงินเอาไว้ แล้วก็ช่วยกันประคับประคองกันช่วงนี้นะคะ เงินคุณจะได้นะคะ ในช่วงที่คุณทำงาน เงินของการทำงานหรือว่าการประคับประคองกันนะคะในธุรกิจค่ะ ผ่านไปได้ค่ะของคนที่วันจันทร์การเล่นหุ้นไม่แนะนำนะคะ เพราะมีการประคองกันอยู่ แล้วก็มีการเหนี่ยวรั้งกันอยู่นะคะ ในช่วงนี้สักจะทำมันความไม่แน่มันเกิดได้ตลอดนะคะ ความรักค่ะ คุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยในช่วงนี้ ความรักของคุณนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรเอ่ยโอ้ความรักนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เหมือนกับความรักกำลังจะเดินเข้ามาหาคุณแต่คนมีความระแวงไม่สบายใจแล้วก็มีความกังวลใจหนักเหนี่ยวใจนะคะแล้วก็มีความที่แบบไม่เที่ยงตรงกับความรักที่คุณมีอยู่นะคะเขาอาจจะชอบคุณอยากจีบคุณนะคะในช่วงนี้แต่ก็มีความกังวลใจแล้วก็ไม่แน่ใจลังเลนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการเดินทางนะคะไปเจอกันนะคะในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเรื่องของความรักนะคะ ผ่านไปได้ทุกอย่างค่ะแต่ความรักเพิ่งแรกเจอนะคะอาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่เขาก็อยากจีบคุณนะคะในช่วงนี้ขอให้คุณระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ